สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้แม่ต่ายจะพูดเรื่องเอ่อจะมาตอบคอมเมนต์นะจ๊ะเอ่อพี่ๆเพิ่นเขียนมาถามเนาะจ้ะเขียนมาถามว่าเอ่อ เอ่อเกี่ยวกันกับเอ่อ เอ่อเรื่องสวัสดิการเอ่อทางรัฐทางสวีเดนเนาะจ้ะแม่ต่ายก็จะตอบได้ส่วนที่แม่ต่ายตอบเด้อจ้ะ แต่ก็พยายามมาทำจ้ะมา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 ทำมาเล่าให้ฟังแล้วก็ อาจจะมีด้วยประสบการณ์เอ่อ ที่เราได้อิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะที่ที่ เราเคยอ่านเคยเรียนเคยได้อยู่กับมันอิหยังจั่งซี้ก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเอ่อโอเคเนาะจ้ะเดี๋ยวแม่ต่ายจะมาพูด เอ่อถ้า ขออภัยเด้อจ้ะถ้าแม่ต่ายพูดผิดเอ่อ พูดผิดภาษาภาษาจั่งซี้เนาะจ้ะโอ๊ยแบตเตอรี่ แบบเนาะจ้ะภาษาอาจจะเป็นพูด คือจั่งแบบสลับกลับไปกลับมาเนาะจ้ะเอ่อก็คือเอ่อหนูมาอยู่แต่น้อยเด้อจ้ะหนูมาอยู่สวีเดนแต่น้อยเอ่อ แล้วบัดทีนี้ก็มันก็จะลืมภาษาแหน่แล้วหนูก็บ่ค่อยพูดภาษาเอ่อบ่ว่าจะภาภาษาไทยแบบภาคกลางหรือว่าภาษาอีสานจั่งซี้น่ะหนูบ่ได้บ่บ่ได้คุยเอ่อกับคนเนาะจ้ะบ่บ่บ่ได้บ่ได้ใช้หลายคือแบบว่าหนูมาการ ฝึกหัดตัวเองพูดพยายามพูดให้มันให้มันเอ่อเอ่อบ่ลืมเนาะจ้ะแล้วก็เอ่อ คือคือกันกับการเช่นการเขียนอิหยังจั่งซี้ของแม่ต่ายเด้อจ้ะอันนี้ก็แม่ต่ายก็เอ่อพูดแบบ basic basic ให้ฟังเอ่อ แล้วก็ ด้วยการที่แบบว่า เอ่อ เรา เราได้เอาออกมาใช้แล้วเพื่อหนูในใจหนูน่ะได้ด้วยตัวตนของหนูเองนะที่คนจะรู้จักหนูคือแบบว่า หนูจะบ่ จะบ่ลืมภาษาบ้านเกิดเนาะจ้ะจะบ่ลืมภาษาบ้านเกิดเรานั่นก็คือภาษาไทยที่หนูหนูแม่ต่ายเกิดอยู่เมืองไทยแต่หนูมาอยู่สวีเดนแต่แต่น้อยน้อยเนาะจ้ะแต่หนูพยายามหัดจำ หัดท่องหัดพูด แต่บ่แม่นว่าจะไปพูดนำคน แบบว่านำซุผู้ซุคนจั่งซี้นะทั่วประเทศมันมันไม่ใช่ค่ะแต่หมายความว่าหัดพูดหัดเขียนหัดอ่านเองหัดอ่าน เอ่อกะตอกการ์ตูนอิหยังจั่งซี้นะคือแบบว่าหัดหัดด้วยตัวเองแล้วก็บ่ได้ว่าจะไปนั่งนั่งนั่งคุยกับเอ่อเอ่อคนอื่นแล้วมาหัดภาษาเด้อจ้ะอันนั้นบ่แม่นคือแบบว่าหนูพยายามด้วยความจำของหนูพยายามเอ่อ เอ่อฟังคนยามยามยามเขาพูดยามเราเอ่อ เอ่อเราอยากอ่านอยากเรียนอยากเขียนเนาะจ้ะโอเคค่ะ เข้ากันที่ เอ่อเข้าเรื่องเลยที่ เอ่อเกี่ยวกันกับอ่าสวัสดิการทางรัฐทางสวีเดน ตามที่หนูรู้เนาะจ้ะสวัสดิการทางสวีเดนมันก็จะมีหลายแบบ เอ่อเช่น อ่าสวัสดิการทางการศึกษา อ่าสวัสดิการทางการทำงาน สวัสดิการทาง เกี่ยวกับกับครอบครัว สวัสดิการทางเกี่ยวกับเอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าหยังพี่น้องที่แบบว่าอ่า คือจั่งอ่า อ่าอ่า บุคคลที่แบบว่าที่เพิ่น เอ่อ เช่นเนาะจ้ะอันนี้เช่นในในในวงเล็บแบบว่าเช่นอยู่นั่งรถเข็นอิหยังจั่งซี้น่ะพี่น้องนั่นก็จะมีสวัสดิการแบบเอ่อทางจั่งซั้นนำจั่งซี้น่ะแล้วก็จะมีสวัสดิการทาง เอ่อ การการตั้งครรภ์เนาะจ้ะการการตั้งครรภ์การมีลูกอิหยังจั่งซี้แล้วก็สวัสดิการเอ่อ การว่างงานก็จะมีเนาะจ้ะมีหลายสวัสดิการจ้ะ แต่นั่นก็คือแต่ก่อนจะมาเป็นสวัสดิการนี่มันก็ต้องมีเงินหมุนแม่นบ่ล่ะจ้ะเงินหมุนเข้าประเทศนั่นก็คือภาษีทางสวีเดนก็ก็ก็บ่น้อยเดะจ้ะก็ก็เสียหลายเปอร์เซ็นต์อยู่เนาะจ้ะแล้วก็แต่เอ่อ เราก็มีสิทธิ์เลือกได้ว่าเอ่อถ้าเราอยากทำงานนำบริษัทนี้แล้วเราอยู่จังหวัดนี้อำเภอนี้เราก็จะเสียเอ่อเสียเอ่อเปอร์เซ็นต์ส่ำนั้นอิหยังประมาณนี้อันนี้เราเว้ากับเอ่อเอ่อ เอ่อ เป็นนายจ้างได้หรือว่าถ้าคนเอ่อ มี income หลายๆแม่นบ่จ้ะเขาก็จะเสียภาษีเอ่อยิ่งหลายกว่าเก่าจั่งซี้สี่สิบห้าสิบก็จะมีมัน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 มีหลายหลายหลายสวัสดิการเนาะจ้ะนั่นก็คือเอาเงินสวัสดิการนี่ก็คือเงินเอ่อที่เป็นกองคลังอยู่ในสวีเดนเนาะจ้ะเนาะเอ่อนั่นก็คือการเสียภาษีน่ะเขาเขาเรียกว่า เงิน skatt เนาะจ้ะเงิน skatt นั่นก็คือเอ่อเพื่อจะมาเอ่อบำรุง เอ่อ ช่วยเหลือคนอยู่ประเทศสวีเดน คนสวีเดนเอ่อ เขาเรียกว่าหยังเอ่อ befolkning คือจะว่าคนที่อยู่ในประเทศเอ่อของสวีเดนเนาะจ้ะนั่นก็คืออยู่ซื่อๆเขาก็จะบ่แม่นว่าเขาจะมาเอ่อลงมือช่วยเดะนั่นก็คือเรามาอยู่ประเทศเขาแล้วเราก็ต้องทำงาน ถ้าบ่ทำงานเราก็ไปเรียนหนังสือ ถ้าบ่เรียนหนังสือเราก็ หางานอันใดเฮ็ดก็ได้บ่จำเป็นต้องเป็นงานเอ่ออ่าประจำวันเนาะจ้ะเอ่อประจำประจำวันแบบว่า เช่นแบบว่าแปดเก้าชั่วโมงคือว่าเป็นเป็นทำงานเป็นแบบประจำหรือว่า ถ้า คนเพิ่งมาอยู่ใหม่อาจจะทำ สามสี่ชั่วโมง หรือว่าคนอาจจะเลือกทำแค่สามสี่ชั่วโมง อันนั้นก็แล้วแต่เขาจั่งซี้นะแต่นั่นก็คือเงินภาษีต้องเข้ามาแม่นบ่ล่ะจ้ะมันก็ต้องเสียภาษีแม่นบ่นั่นก็คือการหมุนของเขาจะเอาเงินของเจ้าของเจ้าผู้นั้นผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้มารวมกันแต่ละปีจั่งซี้แต่แต่ละเดือนแต่ละเดือนจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะแล้วปีหนึ่งเราก็จะได้แต่ละปีเราก็จะได้เอ่อคือจั่ง deklaration การที่จะ เอ่อมากรอกว่าเราเสียภาษีเท่าใดหรือว่าเจ้ามีเอ่อธุรกิจเป็นตัวของเจ้าเจ้าต้องต้องเสียภาษีเจ้าต้อง report ให้เขาเดะทุกสิ่งทุกอย่างเอ่อทั้งบิลทั้งอันนั้นทั้งอันนี้อิหยังก็ว่ากันไปแม่นบ่ทั้งพนักพนักงพนักงานอิหยังก็ว่ากันไป แต่ส่วนถ้าเราทำงานเกี่ยวกันกับเอ่อเอ่อ เช่นทางเทศบาลจั่งซี้น่ะเขาจะเอาเงิน <coughs> เงินที่เราทำงานกับเขาน่ะเขาจะไป เอ่อเขาก็จะเสียเสียคือกันคือแบบว่าเขาจะไปเสียหม้องเก็บเป็นแบบว่ายามเราไปปลดเกษียณอิหยังจั่งซี้นะนั่นก็คือ <coughs> นั่นก็คือแบบว่าเราเอ่อเอ่อนายจ้างก็จะเอาไปเสียหม้องนั้นคือแบบว่าเป็นการก็ส่ำว่าการันตีพร้อมอะจ้ะพี่น้องคะ นั่นก็คือการงานเนาะจ้ะยังมีอีกมากมายที่แม่ต่ายที่อาจจะอธิบายได้นั่นแต่ก็เวลามันก็จะไปเร็วจั่งซี้เนาะจ้ะอันนั้นก็คือการงานเนาะจ้ะ <coughs> ส่วน <coughs> ขอโทษเด้อจ้ะกินน้ำก่อนพี่น้อง หนูก็จะตอบได้ เท่าที่ที่หนูเอ่อตอบได้เนาะจ้ะเอ่อที่หนูรู้มาอิหยังอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเอ่อ เอ่อโดยการเราสัมผัสพร้อมเนาะจ้ะแล้วส่วนอันการตั้งครรภ์นั่นก็คือ เขาก็จะให้เรา อ่าคือ อ่า เด็กจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะเอ่อเราตั้งครรภ์ เขาก็จะได้พ่อกับแม่จั่งซี้ก็จะได้เอ่อรวมกันประมาณสี่ร้อยแปดสิบวันเนาะจ้ะเอ่อนั่นก็คือการดูแลการการดูแลลูกการอยู่นำลูกอิหยังจั่งซี้นะ เอ่อเด็กแรกเกิดอิหยังจั่งซี้แม่นบ่จ้ะ <coughs> เราจะได้เงินที่ แต่ว่าคือจั่งแม่ต่ายท้องเราจะเอาเอาจั่งซี้ส่วนแม่ต่ายจะเอาเอาพูดให้คือเป็นแบบเข้าเรื่องคือว่าถ้าเราพูดถึงตัวเราจั่งซี้เราจะแม่ต่ายจะบ่ชอบไปเปรียบเทียบกับคนอื่นส่วนมากแม่ต่ายจะพูดเรื่องของเจ้าของเนาะพี่น้องก็รู้เนาะคือแบบว่าให้ติดตามตามช่องไปเลยคือแม่ต่ายเลี้ยงเดี่ยวเนาะจ้ะนั่นก็คือ ตอนเราท้องจั่งซี้น่ะแม่ต่ายทำงานมาตลอดเด้อจ้ะก่อนก่อนบ่มีลูกนั่นก็คือ เราก็ทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะมีครอบครัวบ่มีครอบครัวอิหยังก็ช่างทำมาตลอดจ้ะ ทำมาตลอด เอ่อเห็นผู้อื่นจั่งซี้น่ะ เอ่อเขามีลูกจั่งซี้เราบ่มีลูกเราก็ไปทำงานได้จั่งซี้น่ะวันเอ่อเสาร์อาทิตย์หรือวันแดงจั่งซี้น่ะหนูก็บอกหัวหน้าฉันทำได้บ่เป็นหยังฉันทำ overtime อิหยังจั่งซี้จั่งซี้บ่แม่นว่าเพื่อเราจะอยากได้เงินเดะเพื่อเรา อยากจะให้คนอื่นเขาได้หยุดเพื่อเขาจะได้อยู่กับครอบครัวบัดทีนี้เป็นตัวเราเพราะหนูแม่นบ่ล่ะหนูมีครอบครัวหนูมีลูกแล้วจั่งซี้แม่นบ่ล่ะแต่ นั่นก็คือ เราต้องเลือกตัวเราเองกับครอบครัวเราเอง เดินทางของเราเองนั่นก็คือ วันแดงหนูเสียสละ ถึงจะหยุดบ่หยุดหนูก็ปล่อยปล่อยไป ขาดรายได้บ่หนูปล่อยไป นั่นก็คือเราใช้ชีวิตมาแล้วเรารู้แล้วว่าอิหยังเป็นอิหยังแม่นบ่ล่ะจ๊ะ การตั้งครรภ์ทำงานมาตลอดมันก็จะสะสม เช่นเขาเรียกว่า income ก่อนเราจะไปคลอด เขาจะดูเด้ตรง Skatteverket เขาจะดูแล้วก็หม้อง Försäkringskassan น่ะคือประกันสังคมเอ่อของสวีเดนเนี่ยก็เป็นหลักๆเนี่ยจ้ะที่มีช่วยหลายสวัสดิการนะนอกจากเขาเรียกว่า เอฟ เค ก็คือเอ่อเอ่อ Försäkringskassan เนาะจ้ะ ขอโทษด้วยจ้ะที่แม่ต่ายพูดเร็ว เพราะว่ามันเริ่มไหลลื่นแล้วเด้บัดนี้ <laughs> เอาตามที่เราอันอันอันเอ่อ เอ่อ เอ่อ เรามีประสบการณ์แล้วมันจะ พูดไปล่องเอ่อคล่องแคล่วเองเนาะจ้ะโอ้ยภาษาไทยก็ตก ภาษาอีสานก็ตกแล้วติดอ่างพร้อมเด้อจ้ะแม่ต่ายเป็นคนติดอ่างเอ็น นั่นก็คือ คือเช่นหนูเนาะจ้ะหนูทำงานมาตลอดจั่งซี้น่ะมันก็สะสมสะสมแต่ละปีแต่ละเดือนจั่งซี้เราเสียภาษีสมมุติว่า เดือนนี้ได้ส่ำพีก็เสียภาษีส่ำพีจั่งซี้นะ แฮ่งทำหลายก็แฮ่งเสียภาษีหลายอิหยังก็ว่ากันไป แต่มันก็จะมีเป็นภาษีเป็นแบบหลักๆอำเภอนี้เสียส่ำนี้อำเภอนั้นเสียส่ำนี้เอ่อเมืองนั้นเสียส่ำนี้มันจะมีเป็น basic อยู่เนาะจ้ะ นั่นแหละ สมมุติว่าเราทำงานมาตลอด เขาก็จะเห็นเลยเดะเราก็ ยามเราไปหา หาหมอเขาเรียกว่าหยังน้อเอ่อคือจั่ง barnmorska barnmorska ภาษาสวีเดนเรียกเนาะก็คือเช่นหมอผดุงครรภ์อิหยังจั่งซี้น่ะเนาะหนูคิดว่านะ หนูบ่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าหยังแต่บ่ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า barnmorska จั่งซี้เขาก็จะเบิ่งว่าเออคุณทำงานมาตลอดบ่คุณเคยเฮ็ดงานบ่อิหยังจั่งซี้จั่งซี้เขาก็จะเขียนลงไปในประวัติ ยามเรา <coughs> ใกล้จะคลอดหรือว่าเรา ปวดหลังคือแม่ต่ายปวดหลังเด้อจ้ะ เอ่อ พอปวดหลังแล้วจั่งซี้เราทำงานอั่นงานแม่ต่ายเป็นงานหนักแม่นบ่ล่ะจ้ะบ่แม่นเฉพาะหลังมันเป็นไปหมดอะพี่น้องจนว่าขาชาอิหยังก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะอันนั้นเนาะ แล้วบัดทีนี้เขาก็จะเขียนใบเราว่าเออเอ่อก่อนคลอดสมมุติว่าหนึ่งหนึ่งเดือนก่อนคลอดเนาะจ้ะเอ่อหนึ่งเดือนก่อนคลอดนี่ฉันจะให้ให้ผู้นี้นี่เอ่อ เอ่อหยุดพักลางานเพื่อก่อนจะคลอดจั่งซี้น่ะนั่นก็คือ เรามีสิทธิ์เอาเงิน ออกมาก่อนที่เอ่อคือเหมือนเหมือนชดเชยพี่น้องเอาเงินออกมาก่อนก่อนที่ลูกจะออกมา แต่เราจะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์หลังอ่าจากเงินเดือนเราเนาะจ้ะ แต่ว่าเราได้เงินเดือนส่ำนี้แต่เราจะบ่ได้เงินเดือนเต็ม แต่เราจะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะจ้ะหลังจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเราก็มาเสียภาษีอีกเดะบ่แม่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราบ่เสียภาษีเดะเราจะได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จากเอ่อ เอฟ เค หลังจาก F หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราเสียภาษีแม่นบ่ล่ะจ้ะ คือส่วนมากสำหรับคนทำงาน ส่วนมากสำหรับคนที่ทำงาน มันจะเป็น เขาอยากจะทำงานให้มากๆบ่ว่าจะทำงานเป็นแค่ชั่วโมงจั่งซี้เขาอยากให้ทำมากๆก่อนที่เขาอ่าช่วงเขาตั้งครรภ์ตั้งครรภ์เนาะจ้ะก่อนที่เขาจะไปคลอด มันก็คือเขาจะดูย้อนหลังว่าคุณทำงานมากี่เดือนกี่ปีอิหยังก็ว่าจั่งซี้ อัน income คุณเท่าใดเท่าใดจั่งซี้นะแม่นบ่ล่ะจ้ะเอ่อนั่นล่ะจ้ะเอ่อ F F เขาก็จะเข้าไปดูไปตรวจไปเช็กจั่งซั้นเราก็ report เข้าไปมันก็จะมีถ้าเขาต้องการเอ่อใบหรือหยังเขาจะติดต่อไปเองจาก skatt นั่นก็คือภาษาไทยเรียกสรรพสรรพากรบ่อิหยัง Skatteverket จั่งซี้เนาะจ้ะหม้องที่เราเสียภาษีน่ะเอ่อแล้วถ้าสมมุติว่าถ้าคนบ่เคยทำงานมาอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเอ่อหรือว่าบ่เคยเสียภาษีมาแต่เขาก็จะมีสิทธิ์อยู่บ้านกับลูกคือกัน แต่ก็จะได้แค่สี่ร้อยแปดสิบวันเช่นกัน ทุกคนก็จะเท่าเทียมกัน แต่จะบ่ได้เงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์จากที่คุณเคยทำงานมา คุณจะได้ชั้นตะอ่าอ่าเอ่อขอโทษด้วยจ้ะแม่ต่ายพูดผิด อาจจะเป็นเป็นแบบว่าแบบแบบมันจะเป็นชั้นๆๆจั่งซี้บ่ล่ะสมมุติว่าคนเคยทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ส่ำนี้ก็จะอยู่ชั้นนี้แม่นบ่ล่ะถ้าสำคนเอ่อทำงานแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ส่ำนี้แล้วก็ต้องเสียเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่สำหรับคนเอ่อมีตั้งครรภ์แล้วก็บ่เคยทำงานอิหยังจั่งซี้น่ะเขาก็จะแค่คือแบบว่าอันเป็นแบบชั้นต่ำเลยจะเป็นเป็นเป็นราคาต่ำสุดเลยแบบว่าสำหรับคนแบบแบบบ่มีหยังอะพี่น้องอาจจะได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกว่าโครนจั่งซี้นะเอ่อต่อวันที่เราเอาออกแล้วเราต้องมาเสียภาษีจั่งซี้อันนี้แค่เช่นเด้อจ้ะหนูบ่รู้ประมาณจำนวนอาจจะร้อยแปดสิบ ร้อยห้าสิบอิหยังก็ว่ากันไปเนาะจ้ะนั่นก็คือแบบว่าต่ำสุดสูงสุดก็จะจะบ่เกินเอ่อสูงสุดอาจจะบ่เกินแปดเก้าร้อยโครนอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะนั่นแหละก็จะอยู่ประมาณส่ำนั้นนั่นก็คือสวัสดิการอันนั้นเช่นหนึ่งเอ่อแต่หลังจากสวัสดิการหลังจากคลอดลูกนั่นก็มีอีกเด้ออันนั้นแม่ต่ายจะขอทำเป็นคลิปหน้าอันนี้แม่พูดแม่ต่ายพูดแค่ basic basic เนาะจ้ะต่อไปสวัสดิการเอ่อการทางครอบครัวนั่นก็คือเอ่อเอ่อถ้าครอบครัวเรามีครอบครัวแม่นบ่ล่ะ <coughs> แล้วถ้าเรามีเอ่อ låg inkomst ก็คือแบบว่าเอ่อรายได้ที่ต่ำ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 สุดแล้วแบบว่าเช่นเอ่อไปแม่ต่ายอาจบ่ได้อาจจะบ่ได้พูดแรงแต่แม่ต่ายอาจจะหาคำที่มันบ่ถูกต้องอิหยังซี้แต่มันเป็นเอ่อคำแบบบ้านๆสำหรับตัวแม่ต่ายเนาะจ้ะเพราะที่แม่ต่ายบ่ได้เรียนสูงพี่น้องก็รู้เนาะหนูจบแค่ป สี่เนาะจ้ะเอ่อนั่นล่ะจ้ะที่แต่ด้วย ถ้ามาพูดเป็นภาษาสวีเดนนี่หนูก็จะเอ่อ เอ่อพูดได้เนาะจ้ะตอบโต้คืนได้อิหยังจั่งซี้นะแต่ภาษาไทยหนูหนูอาจจะติดขัดแหน่เพราะหนูหนูหนูบ่ได้พูดเอ่อ เอ่อ หนูบ่คุ้นเคยเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละจ้ะ บ่ได้คุ้นเคยบ่ค่อยสัมผัสอิหยังซี้เนาะจ้ะเว้านำคนจั่งซี้ แต่ถ้าแบบว่าเป็นครอบครัวแล้วมี income ที่ต่ำนั่นก็คือรายได้ที่ต่ำสุดแล้วเสียค่าบ้านเจ้าของเองบ่ได้หรือบ่มีที่อยู่หรือว่าเอ่อ การใช้อยู่ใช้กินในบ้านจั่งซี้บ่พอจั่งซี้น่ะ มันก็จะมีจากสวัสดิการแต่อยู่ซื่อซื่อเขาจะบ่ให้เราเลยเดะเราต้อง report เขา เอ่อเงินเดือนคุณได้เท่าใด เอ่อคุณมีหยังแหน่ เป็นตัวของเจ้าของเอง คุณน่ะ ทำงานเท่าใดเอ่อ คุณมีลูกกี่คนอิหยังจั่งซี้แล้ว อืมผัวคุณเฮ็ดงานบ่ เอ่อเป็นหยังคืออั่นอั่นรายได้เข้ามาแค่ต่ำแท้อิหยังจั่งซี้น่ะแล้วคุณสิอยู่จั่งใดจั่งซี้เราต้อง report ให้เขารู้จั่งซี้น่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะพิจารณามันก็จะใช้เวลาแหน่กว่าเขาจะตัดสินว่าเออสมมุติอันนี้สมมุติเนาะจ้ะเออเดือนนี้ฉันจะช่วยครอบครัวนี้สามพันอิหยังเช่นจั่งซี้น่ะแต่ ทุกอย่างที่มีเปลี่ยนแปลงถ้าสมมุติว่าคุณได้เริ่มไปทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คุณต้อง report เขาทันทีว่าคุณได้เริ่มทำงานแล้วเพราะว่าคุณจะบ่ได้บ่ได้เงินที่เขาช่วยมาอีกแต่ถ้าคุณยังหลอกทางหลวงทางรัฐจั่งซี้นะหลอกลวงหลอกลวงหยังจั่งซี้นะคือแบบว่าบ่แจ้งเขาบ่นั่นเขาคุณจะได้เสีย ย้อนหลังกลับ แล้วก็บวกด้วยดอกเบี้ยอิหยังซี้แล้วก็มันก็เป็นเอ่อประวัติที่บ่ดีด้วยเนาะจ้ะ เอ่ออันนั้นก็คือเช่นสวัสดิการที่แบบว่าครอบครัวที่ได้มีเอ่อเอ่อบ่มี income เลยนะจ๊ะโอ๊ยโทษเด้อจ้ะแบตเตอรี่ใกล้หมด หรือว่าเช่นแบบว่าบ่มี income บ่มีรายได้แล้วก็อิหยังแบบว่า เอ่อบ่มีที่อยู่อิหยังจั่งซี้นะอิหยังก็ว่ากันไปนั่นก็คือคุณบ่มีที่อยู่แต่คุณพูดเอ่อภาษาได้จั่งซี้คุณก็ต้องไปหัดทำงานไป เข้ากรมแรงงานคุณอิหยังคุณต้องไปแบบว่า หัด พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างซะก่อนจั่งซี้นะคือแบบว่าเราสิมานั่งอยู่นั่งกินบ่ได้เดะประเทศเขาจั่งซี้นะคุณพยคุณพยายามหรือยังคุณทำนี้หรือยังคุณหัดหรือยังคุณไป เริ่มเอ่อเรียนหนังสือหรือยังครูคือว่าเขาจะบ่ให้คุณอยู่ซื่อซื่อถึงคุณจะกินแค่กินเงินเอ่อเงินหลวงเงินรัฐจั่งซี้เขาจะบ่ให้คุณอยู่ซื่อซื่อแม่นบ่ล่ะจ๊ะ เอ่อ คือกันก็เช่นกันการป่วยจั่งซี้การการป่วยการ ป่วย ผ่าตงผ่าตัดหรือว่าการป่วยระยะ ยาวจั่งซี้ก็ว่ากันไปเขาก็จะมีเป็นโปรแกรม อาทิตย์นี้คุณไปหาหมออาทิตย์นี้คุณไปหาอั่นกายภาพบำบัดอาทิตย์นี้คือแบบว่าเขาจะบ่ให้ ให้คนแบบว่าอยู่เฉยเฉยคือแบบว่า ทำอะไรก็ได้ให้คุณขยับเขยื้อนพี่น้องเข้าใจหนูเนาะคือแบบว่านั่นก็คือการขยับเขยื้อนคือการทำให้เงินมันจะหมุนเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าจะหมุนทางใดอันนั้นหนูบ่ขอพูดบ่ก้าวล่วงหยังนั่นก็คือก็เป็นประมาณส่ำนั้น แล้วก็มีหยังอีกน้อ การเรียนการศึกษาเช่นกัน เอ่อ แม่ต่ายพูดถึงการศึกษาเอ่อสวัสดิการการศึกษาผู้ใหญ่นอกจากนั้นก็มันเราจะได้สวัสดิการเอ่อคนว่างงานก็ไปเรียนหนังสือได้เด้อจ้ะแต่เราต้องบอกเขาเราต้องแจ้งกรมแรงงานอิหยังหลายสิ่งหลายอย่าง เอ่อวันใดคุณบ่ไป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 โรงเรียนคุณก็ต้องแจ้งให้ลูกเอ่อลูกมาแล้วเอ่อวันใดคุณบ่ไปโรงเรียนคุณก็ต้องแจ้งกรมแรงงาน หรือว่า เอ่อคุณลางานเพื่อจะมาเรียนหนังสือ เอ่อ เอ่อ เพิ่มวุฒิเจ้าของอิหยังก็ว่ากันไป หรืออยากจะเปลี่ยนสายอาชีพอิหยังก็ว่ากันไป หรือว่าการป่วยก็ว่ากันไป เขาก็จะมีสวัสดิการ เช่นแบบว่าเอ่อ คุณต้อง report ต้อง report เอ่อต้องต้องเอ่อแจ้งจากที่ทำงาน คุณให้ให้เขารู้ว่าคุณเอ่ออยากจะมาเรียน คุณจึงจะได้แบบว่าเอ่อ ความ godkänd ความเอ่อยินยอมว่าให้มีสิทธิ์เอ่อลาไปเรียนได้แม่นบ่ล่ะจ๊ะ หรือถ้าคุณเป็นการศึกษาผู้ใหญ่คุณอยากไปเรียนภาษา เช่นเรามาอยู่ใหม่อยากไปเรียนภาษาสวีเดน คุณก็ไปเรียนให้มันจบ S F I A B C D อิหยังก็ว่ากันไป แต่หลังจากนั้น คุณจะเอาเงินจั่งใดอยู่กินแม่นบ่ล่ะ นอกจากถ้าสมมุติว่าเอ่อคุณได้มรดกมาหลายๆหรือว่าทางพู้นช่วยทางพู้นนี้ช่วยหรือว่าทางญาติทางอันนั้นก็อันนั้นก็ว่าไปอันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวหนูบ่ขอยุ่งแต่หนูพูดถึง basic แล้วคุณ เอ่อ เอ่อบ่มีงานมีการ คุณเรียน S F I อยู่ก็คือแบบว่าภาษาเอ่อเอ่อเริ่มต้นใหม่จั่งซี้เพราะว่าคุณเข้ามาอยู่ประเทศใหม่หรือว่าคุณบ่เคยไปเรียนหนังสือเลยอิหยังจั่งซี้นะ หลังจากคุณเรียนจบถ้าคุณคุณต้องเรียนให้มันจบถ้าคุณเรียนจบแล้ว เขาก็จะมีเอ่อจั่งใบรับรองจั่งซี้นะว่าคุณเรียนจบแล้ว คุณก็มีสะความสามารถเอ่อ ให้กรมแรงงานก็จะช่วยแหละเอ่อ เอ่อหรือว่าคุณไปหาเองก็ได้เอ่อ ก็ใบนั้น ไปไปขอสมัครงานตามนั้นตามนี้ หลังจากนั้นคุณก็จะได้มีเงินเดือนเป็นของคุณเอง ถ้าเขาเอ่อเอ่อรับคุณเป็นพนักงาน คุณก็จะมีเงินเดือน คุณก็จะเริ่มเสียภาษีให้เขาประเทศแม่นบ่ล่ะจ๊ะนั่นล่ะจ้ะ แจม คนสวีเดนก็เช่นกัน เขาทำงานมาตลอดทั้งชีวิต เอ่อ หนูพูดถึงเฉพาะคนสวีเดนนะจ๊ะเอ่อประประเทศเขานี่แม่นบ่ล่ะจ๊ะที่เขามาอยู่นี่ เขาทำงานมาตลอดทั้งชีวิตก็มีแม่นบ่ล่ะ หรือบางคนอาจจะมาทำงานตอนสี่สิบก็มีคนสวีเดนนะมันหลายมันมีหลายหลายอย่าง แต่ เขาก็จะได้สิทธิ์เช่นกัน เพราะว่าเอ่อ ประเทศเอ่อทางรัฐทางเอ่อเขาจะหมุนเวียนจั่งซี้เนาะจ้ะให้ให้ให้เป็นจั่งซี้เพื่อให้ประชากรคนเราได้ได้อยู่แบบสงบอยู่แบบเอ่อความมั่นคงอยู่ได้ดีจั่งซี้น่ะ แต่คุณต้องพยายามทำให้ดีที่สุดก่อนคุณจะไปขอเงินจากหลวงจากรัฐอิหยังก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเพราะว่าการที่ไปอันนั้นเขาก็เขียนลงประวัติอยู่แล้วอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะโอเคค่ะ พี่น้องคะลูกก็ตื่นมาแล้ว เดี๋ยวจั่งใดก็จั่งฝากก็ฝากก็ติดตามคลิปหน้าต่อไปเรื่อยๆแม่ต่ายก็จะทำสลับเอ่อเพราะว่าแม่ต่ายก็มีลูกน้อยนำเนาะจ้ะแล้วก็เอ่อแล้วลูกก็ต้องอ่าอ่าใช้ชีวิตส่วนตัวนำแม่นำอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะจั่งใดก็อั่นฝากติดตามฝากเอ่อฝากเอ่อเอ่อชมติเอ่อช่องน้อยๆของแม่ต่ายนำเด้อจ้ะมีหยังก็เอ่อเขียนเอ่อเขียนบอกเมนต์ได้เด้อจ้ะเด้อแม่ต่ายก็เอ่อขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็แม่ต่ายก็ก็ยินดีที่ได้มาแชร์ได้พูดนิดๆหน่อยๆก็ยังดีเนาะจ้ะเนาะจั่งใดก็จั่งเจอกันใหม่บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย